นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ทำทั้งหมดนะคะ ก็จะมีดังนี้เลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลย ริบบิ้นที่ใช้วันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเลย จะเลือกใช้เป็นของตาละคังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบริบบิ้นเนื้อทราย เราจะใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะจำนวนทั้งหมด 4 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 80 เซนติเมตร เสร็จแล้วก็จะตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ ทั้ง2ด้านนะคะ เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่าย ต่อมานะคะ เราก็จะเตรียมอีกขนาดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีส้มตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์ 2 เหมือนกัน เราจะใช้ทั้งหมด 8 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 25 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลม 1 ด้าน แล้วอีก 1 ด้านนะคะ ให้เราตัดตรงแบบนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะแยกในส่วนของสีส้มไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำจากเส้นสีขาวนะคะ เราก็จะมาเริ่มจากพับริบบิ้นก่อนเลยนะคะ เราจะพับให้ริบบิ้นเหลื่อมกัน นี่นะคะ ประมาณนี้ เราจะวัดจากปลายริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ให้ได้เท่ากับ 1 นิ้วพอดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้มือซ้ายกดปลายริบบิ้นเอาไว้นะคะ มือขวาก็กดตรงกลางให้เป็นรอยพับไว้แบบนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราก็จะเอาริบบิ้นเส้นที่เป็นด้านยาวขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน 4 แยกเอาเส้นที่ 1 ออกมา ตั้งไว้แบบนี้นะคะ นี่แล้วก็เอาเส้นที่2มาคล้องเข้าไป เส้นที่1เอาเส้นที่3คล้อง เส้นที่2เอาเส้นที่4นะคะ เส้นนี้จับแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่1ตรงนี้เลย นี่นะคะ เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วก็จับกลางออกล้วงเอาเส้นที่3นี้นะคะ เข้ามาแบบนี้ แล้วทีนี้ก็จัดนะคะให้ริบบิ้นของเรากระชับเลย ก็จะได้เป็นฐาน4เรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็อย่าลืมตรวจสอบดูริบบิ้นของเราอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเส้นที่เป็นด้านยาวขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ ครบทั้ง4เส้นหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ครบต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะคะ เพราะว่าในขั้นตอนสุดท้ายอาจจะไม่พอสอดเก็บได้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็น8เส้นหรือว่าฐาน8นั่นเองนะคะ ก็จะเริ่มจากคู่ด้านล่าง พับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวามือแบบนี้นะคะ ด้านขวามือนะคะ เส้นนี้เราก็พับเฉียงขึ้นไปด้านบน แบบนี้นะคะ ด้านบนเราก็พับเฉียงลงมาข้างล่าง แล้วด้านซ้ายมือนะคะ เส้นนี้เราก็จับริบบิ้นโค้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ถอยปลายของริบบิ้นนะคะ มาสอดในรูตรงนี้ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดทั้ง4ด้านให้เป็นรอยพับไว้นะคะ กันริบบิ้นจะเลื่อนหลุด ก็จะได้เป็นฐาน8เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำให้เหมือนกับลูกส้มเลยนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ หยิบขึ้นมา1เส้นนะคะ จับไว้ลักษณะนี้เลย แล้วก็เอาเส้นที่2ฝั่งขวามือทับเส้นที่1เอาเส้นที่3ทับเส้นที่2เอาเส้นที่4ทับเส้นที่3เราจะทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมด4เส้น แล้วทีนี้นะคะก็จะวางเส้นแรก จะเป็นเส้นในสุดนะคะ เส้นนี้ นี่นะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่5ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วนะคะ ก็วางเส้นที่2ถัดกันมาเลยนะคะ ในสุด วางลงแล้วก็เอาเส้นที่6ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วนะคะ ก็จะวางเส้นที่3เส้นในสุดเหมือนเดิมนะคะ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่7ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่4นะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่8ขึ้นมาแทน นี่นะคะ แบบนี้เลย ตรงนี้เราก็จะมี4เส้นเหมือนตอนที่เราเริ่ม ส่วนด้านหลังนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลย จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นนะคะ ต่อมาเราก็จะมาสอดล็อกริบบิ้นกันนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นในสุดเหมือนเดิมนะคะ เส้นแรก วางลง แล้วก็เอาเส้นที่2 เส้นนี้นะคะ ดึงถอยมาข้างหลังหรือว่าจับโค้งไปด้านหน้าเหมือนกันเลยนะคะ สอดเข้าไปในรูที่1ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาเส้นที่3ถอยมาข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดรูที่1เบี่ยงออกมารูที่2แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง แล้วก็เอาเส้นที่4นี้นะคะ สอดรูที่1แล้วเบี่ยงออกมารูที่3นะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะดึง ให้กระชับนะคะ ก็ดันริบบิ้นเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ หรือไม่เราก็ดึงวนไปทีละเส้นแบบนี้ นี่นะคะ เส้นที่บิดอยู่เราต้องบิดคืนทรง แล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่จะได้ประมาณนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ด้านนี้เราจะทำการพาดข้ามริบบิ้น 3 เส้น ก็จะมาเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราก็จะนับริบบิ้นนะคะ ข้ามไป 3 เส้น ก็จะเริ่มจาก เส้นนี้นะคะ 1 2 3 แล้วก็วางพาดไปแบบนี้ แล้วก็วนจากทางด้านซ้ายมือเส้นนี้นะคะ นับไป 1 2 3 แล้วก็วางลง ริบบิ้นจะเรียงช่องกันมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็นับไป 1 2 3 แล้วก็วางลง อันนี้ก็ข้าม 3 อันนี้ก็ข้าม 3 มาเลยนะคะพอมาถึงตรงนี้เราจะเหลือเส้นตั้งแค่3เส้นแบบนี้นะคะ เราจะเอาเส้นด้านบนสุดเส้นนี้นะคะ จับโค้ง แล้วก็จะสอดเข้าไปในรูที่1ข้างกับเส้นสุดท้ายที่เราวางลงเลยนะคะ นี่เส้นสุดท้ายอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้เราก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่2สอดรูที่1เบี่ยงออกมารูที่2แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง เอาเส้นที่3สอดรูที่1เบี่ยงออกมารูที่3แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมาเลย เราจะมาดึงจัดแต่งในด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะทำให้เราดึงได้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้ เราก็ดึงบนไปนะคะ เรื่อยๆแบบนี้เลย พอกระชับดีแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการสอดข้ามริบบิ้น 3 เส้น หรือว่าสอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ นี่เราก็สอดไปแบบนี้เลย ข้าม 3 เส้นตรงนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดึงริบบิ้น ให้กระชับนะคะ แบบนี้ แล้วก็เอาเส้นที่2ฝั่งขวามือสอดข้าม 1 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง เราจะสอดแบบนี้นะคะ เส้นที่2ก็ข้าม3เส้น นี่นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลย เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่เราสอดครบทั้ง8เส้นแล้ว พอครบ8เส้นแล้วนะคะ ข้างหลังเราก็จะได้แบบนี้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้จะมีริบบิ้นคู่กันนะคะ 2เส้น เราจะมาทำเกสรด้านในนะคะ ก็จะเริ่มจากคู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ จับริบบิ้นโค้งลงมาแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ก็จะเอาปลายของริบบิ้นสอดลงไป ในรูนะคะ ด้านหน้าตรงกับเส้นที่เราทำเลย นี่นะคะ แบบนี้ปลายริบบิ้นนะคะ ก็จะโผล่ออกมาด้านข้าง แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะดึงให้กระชับนะคะ ให้แน่นเลย นี่นะคะ แบบนี้ให้เป็นปลายแหลมขึ้นแบบนี้นะคะ สามารถจัดแต่งทีหลังได้นะคะ แล้วก็ทำเส้นที่2จับโค้งเหมือนกันเลย แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะเอาปลายของริบบิ้นมาสอดนะคะ ตรงกับเส้นที่เราทำเลย แบบนี้นะคะ นี่ ปลายของริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาด้านข้าง ทำเหมือนกลีบแรกเลยนะคะ นี่ถ้าเราทำกลีบแรกได้ กลีบต่อไปก็ทำได้ง่ายมาก จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะเราก็จะเอาคู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ สอด ไปตามแนวริบบิ้นหรือว่าสอดข้าม3เส้นนะคะ วิธีการเราก็กด เส้นที่เราต่อลงไปนะคะ แล้วก็ ค่อยสอดปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ เราต้องสอดให้ทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ 3เส้นที่เราข้าม แล้วทีนี้นะคะเราก็จะดึง ริบบิ้นของเรานะคะ ให้กระชับเลย เราต้องกดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะดึงกันริบบิ้นของเราจะเลื่อนตามนะคะ นี่แบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วก็เอาเส้นที่2กดปลายริบบิ้นที่เราต่อนะคะลงแล้วก็สอด นี่นะคะแบบนี้ นี่นะคะ กดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดึง นี่นะคะริบบิ้นจะไม่เลื่อนตามนะคะ วิธีนี้ เราก็ทำแบบนี้นะคะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้นเหมือนเดิม พอครบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะ ดันริบบิ้นเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่ให้ริบบิ้นของเรากระชับ พอกระชับดีแล้วเราก็พลิกกลับด้านขึ้นมา ด้านนี้นะคะ เราก็จะมา ทำกลีบชั้นที่2กันนะคะ ก็จะทำจากเส้นสีขาวนะคะ ด้านใน แบบนี้นะคะ เราก็จะบิดริบบิ้นไปข้างหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็บิดข้างหลังอีกหนึ่งครั้ง แล้วทีนี้เราก็จะเอาปลายของริบบิ้นสอดในกลีบด้านหน้า ถัดกันมานะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็จะดึงขึ้นมานะคะ นี่ดึงให้เท่ากับเส้นริบบิ้นของเราเลยนะคะ รูตรงนี้ เวลาที่เราสอด ขั้นตอนถัดไปนะคะ จะได้สอดง่าย นี่นะคะ ก็บิดไปข้างหลัง แล้วก็บิดข้างหลังอีกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็สอด นี่นะคะ กลีบด้านหน้า ถัดกันไปแบบนี้นะคะ เอาสีขาวอย่างเดียวนะคะ นะคะ นี่ บิดโค้งไปด้านหน้า แล้วก็สอดลงไปในกลีบสีขาวนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ ถ้าเราเหลือช่องใหญ่ก็จะสอดง่ายนะคะ สีขาวเมื่อกี้ อันนี้เราก็สอด นี่นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ จับโค้งลง ประมาณนี้นะคะ นี่ พอที่เราจะสอดเก็บแล้วไม่ทะลุออกไปนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ ทีนี้นะคะ เราก็สอดไปตามแนวเส้นเลย แบบนี้นะคะ นี่ สอดไปแบบนี้นะคะ จะทำให้สอดได้ง่ายมาก ถ้าเราตัดก่อน นี่นะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนหมดทั้ง8เส้น เลื่อมเพชรที่เรามีหรือว่าจะเป็น ดอกพิกุลก็ได้นะคะ แปะลงไป แบบนี้นะคะ นี่ ก็จะเพิ่มความสวยงามและก็น่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครที่ชอบลายนี้ก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย